มีมาเซอร์ไพรส์กันอีกแล้วนะคะ เรียกว่าช่วงนี้ค่ะ วาย จี นะคะ ปล่อยของออกมาแบบรัวๆเลยค่ะ วันพรุ่งนี้นะคะ ห้ามพลาดค่ะ สาวๆ blackpink นะคะ พวกเธอจะไปให้สัมภาษณ์กับทางรายการ The Late Late Show with James Corden ค่ะ ซึ่งก็เป็นรายการดังนะคะ ของฟากฝั่งอเมริกาค่ะอ่ะ พวกเธอก็เคยไปออกรายการนี้มาแล้วนะคะ เมื่อปีก่อนก็คงจะจำกันได้เนอะ แต่ว่าปีนี้ค่ะ เจอโควิดก็เลยไม่ได้ไปนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็มีการสัมภาษณ์พวกเธอด้วยเช่นเดียวกันนะคะ โดยวันพรุ่งนี้ค่ะ ประมาณนะคะ เที่ยงครึ่งเวลาไทยค่ะ เขาก็จะมีสัมภาษณ์ออกอากาศข้ามทวีปนะคะ มาจากอเมริกามาหาสาวๆ blackpink ค่ะ จะเผยให้เห็นนะคะ เบื้องหลังการทำงาน การเตรียมงาน รวมถึงนะคะ เอ่อ จะได้เห็นเวทีที่จะใช้แสดงคอนเสิร์ต The Show เป็นครั้งแรกที่นี่อีกด้วย แถมด้วยนะคะ เท่าที่ทราบก็คือจะมีโชว์เรียกน้ำย่อยนะคะ จากสาวๆ blackpink ก่อนที่จะขึ้นโชว์จัดเต็มในวันจริงอีกด้วยนะ อ่ะ ก็มาแจ้งตรงนี้นะคะ ให้ทราบแล้วกันค่ะ ตรงนี้เนี่ยก็ Official นะคะ ของ blackpink ก็มาประกาศกันเลยทีเดียวนะคะ พรุ่งนี้ค่ะ ยี่สิบแปด มกราคมนะคะ ประมาณเที่ยงครึ่งเนาะ จะได้เจอกับ blackpink แล้วนะคะ ทางช่อง ซี บี เอส ของอเมริกาค่ะ แน่นอนค่ะว่าตอนนี้แอดยังไม่มีลิงก์นะคะ แต่ถ้าเดี๋ยวมีลิงก์แล้วแอดจะมาแจ้งให้ทราบอีกทีค่ะ หรือว่าใครนะคะที่มีลิงก์หาเจอกันก่อนเนาะ ก็เอามาแปะที่ใต้คลิปคลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ช่วยๆกันเนาะ จะได้ดูไปพร้อมๆกันค่ะ อ่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ พรุ่งนี้ค่ะมีเซอร์ไพรส์นะคะ จะได้เจอกับสาวๆ blackpink กันอีกแล้วนะคะ แอดก็มาแจ้งข่าวสารให้ทราบแล้วกันค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้า